สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สุมีที่แปลงสวย ในเขตชะอำ มีไฟฟ้า สามเฟส วิวภูเขา ข้างหลังติดภูเขา เป็นรูปมังกร ข้างหน้ารูปลักษณะเหมือนมังกรเห็นไหมคะ ข้างหน้าเป็นถนนสาธารณะ ติดวิวภูเขา เหมือนกัน วิวสวยมาก วิวสวยมากเลย สนใจติดต่อพี่สุได้นะคะ มีแบ่งขาย สนใจทักมานะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเก้าแปด หกหนึ่งห้าเก้า เบอร์โทรพี่สุนะคะ สนใจรีบหน่อย สวยมากแปลงนี้ จัดล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว โฉนดพร้อมโอนนะคะ โฉนดของที่นี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ นสสี่ ก็ครุฑแดง ซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยที่สุด สวัสดี